ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เตรียมจัดแสดงผลงานเผยแพร่พระอัจฉริยภาพด้านศิลปะขององค์สิริศิลปิน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในมหกรรมศิลปะนานาชาติครั้งที่2ที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่หอศิลป์พิมานทิพย์ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ประชุมหารือการจัดพิธีถวายสัญลักษณ์สิริศิลปิน ตลอดจนพิธีเปิดโครงการ การแสดงมหกรรมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่2และดำเนินโครงการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในโอกาสถวายพระสมัญญานาม สิริศิลปิน ร่วมกับการแสดงผลงานของศิลปินนานาชาติ และผลงานประติมากรรม ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้จังหวัดนครราชสีมา เป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนานาชาติครั้งที่2ร่วมกับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ระหว่างวันที่ 9 กรกฎาคมถึงวันที่ 19 กันยายน 2564 โดยกำหนดพื้นที่การจัดแสดงออกเป็น 3 พื้นที่ ประกอบด้วย อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง พื้นที่ในอำเภอเมืองนครราชสีมา และพื้นที่ในอำเภอพิมาย ซึ่งหอศิลป์พิมานทิพย์เป็นสถานที่รวบรวมพระอัจฉริยภาพด้านทัศนศิลป์ในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จึงเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่การจัดแสดงผลงานครั้งนี้ นอกจากนี้ยังรวบรวมผลงานของศิลปินระดับโลกและระดับประเทศมากกว่า 500 ชิ้นงาน โดยจะจัดแสดงแบบถาวรในทุกพื้นที่ เพื่อให้ผู้ที่สนใจร่วมชมผลงานศิลปะได้ตลอดเวลา อันเป็นการส่งเสริมพื้นที่ศิลปะ สนับสนุนการท่องเที่ยว และสร้างรายได้จากทุนธรรมชาติ สังคม วัฒนธรรม ในมิติศิลปะสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการท่องเที่ยวด้านศิลปะวัฒนธรรม ให้แก่จังหวัดนครราชสีมา